สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำหน่วยเรียนรู้กันนะคะ การที่วันนี้เราทำคอร์สเรียนใช่ไหม แล้วก็คอร์สเรียนของเราเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มปิดใช่ไหมคะ อยู่ในกลุ่มปิด เฟซบุ๊ก นะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ย เฟซบุ๊ก อะค่ะ เขาเอ่อมีการอัปเดตหน้าตาใหม่ วันนี้เฟิร์นเลยเอาหน้าตาใหม่มาสอนนะคะ เอ่ออาจจะหาไม่เจอใช่ไหมคะ ถ้าเข้ามางงๆเนาะ ทีนี้เวลาที่เราสร้างกลุ่มนะคะอันดับแรกเนี่ยคุณต้องสร้างกลุ่มก่อนนะคะ วิธีการสร้างกลุ่มนะ เดี๋ยวทวนให้ดูก็ได้เผื่อใครที่ไม่เคยสร้างเลยนะคะ มาที่สัญลักษณ์บวกนะคะ อ่า บวกตรงนี้นะ แล้วก็เลือกคำว่ากลุ่มนะคะ เลือกคำว่ากลุ่มค่ะ กดไปเลย จากนั้นนะคะ ให้เราตั้งชื่อกลุ่มตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้เราจะเป็น เอ่อ ชื่อกลุ่มอะไรนะคะ อ่า เราก็ตั้งเลยค่ะ อืม นี่ค่ะ ตั้งชื่อกลุ่มเสร็จแล้วนะคะ สมมุตินะ จากนั้นเลือกความเป็นส่วนตัวของกลุ่มค่ะ ทีนี้เราจะต้องเลือกกลุ่มให้เป็นประเภทส่วนตัวนะคะ เพราะว่าถ้าเราเป็นสาธารณะเนี่ย เดี๋ยวใครก็เข้ามาดูได้นะคะ อ่า ต่อไปตรงซ่อนกลุ่มนะคะ เราเลือกให้แสดงคนเห็นนะคะ อ่า ก็คือคนอื่นก็จะเซิร์ชเจอกลุ่มเรา แต่ว่าเขาก็จะดูไม่ได้ ถ้าเขาไม่ใช่สมาชิกนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้กดเชิญเพื่อน กรณีที่ เอ่อ เราต้องการที่จะเชิญบางคนเข้ามาร่วมนะคะ ก็กดไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรายังไม่มีใคร เราก็ยังไม่ต้องกดก็ได้ อันนี้เขาไม่ได้บังคับค่ะ จากนั้นกดคำว่าสร้างตรงนี้ได้เลยค่ะ คำว่าสร้างปุ่มสีฟ้ามุมขวาล่างนะคะ อ่า มุมขวาล่างเห็นเนาะ ปุ่มสีฟ้านะคะ กดเลย แล้วก็รอสักครู่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้กลุ่มมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการเปลี่ยน เปลี่ยนปกกลุ่มนะคะ เราก็ต้องไปเตรียมภาพออกมานะคะ ให้เป็นภาพแนว แนวยาวๆนะ เป็นไซส์แบนเนอร์นะคะ เดี๋ยวเรื่องภาพที่ถูกต้องอ่ะ ขนาดที่เหมาะสมมา เดี๋ยวเฟิร์นจะมาสอนทำอีกทีนึงนะคะ อ่า ทีนี้พอเราได้กลุ่มมาแล้วนะคะ เอ่อ เราจะมาทำหน่วยเรียนรู้ค่ะ ทำหน่วยเรียนรู้ในกลุ่มกันนะคะ อ่า วิธีการสร้างหน่วยเรียนรู้ในกลุ่มนะ เราจะต้องหาการตั้งค่าของกลุ่มให้เจอก่อนนะคะ อันนี้ อ่า นี่ค่ะ มาดูทางฝั่งซ้ายนะ ฟันเฟืองเขียนว่าการตั้งค่านะคะ อยู่มุมซ้ายล่างของจอเลย กดเข้าไปในการตั้งค่าค่ะ จากนั้นตั้งค่ากลุ่มค่ะ ตรงนี้ให้เราใส่คำอธิบายกลุ่มว่ากลุ่มนี้เราสอนอะไรบ้างอ่านะคะ เราก็อธิบายไปว่าคอร์สนี้สอนอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้มันจะโชว์ให้คนอื่นเห็นนะ แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่สมาชิกอ่ะเขาก็จะเข้ามาไม่ได้นะคะอ่ะอันนี้ก็ตั้งชื่อไปนะ อันนี้เฟิร์นใส่คร่าวๆไปก่อน แล้วก็กดบันทึกนะคะ จากนั้นนะคะที่อยู่เว็บอ่าอันนี้ก็ตามนี้เลย ตามนี้ไม่ต้องแก้อะไรนะคะ ประเภทของกลุ่มค่ะ ประเภทของกลุ่ม ตอนแรกมันจะเป็นทั่วไปนะคะ เรากดแก้ไขตรงนี้นะคะ แล้วเราเลือกค่ะ ส่วนใหญ่อะถ้าเป็นหน่วยการเรียนรู้คอร์สเรียนอะเฟิร์นจะเลือกการเรียนรู้ทางโซเชียลนะ ส่วนใหญ่เฟิร์นจะเลือกอันนี้แหละนะคะ แล้วกดบันทึกนะคะ อืม ต่อมาค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมาข้างล่าง ใครที่สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้นะคะ อันนี้เราจะให้เข้าร่วมกลุ่มเฉพาะโปรไฟล์เท่านั้นไม่ต้องแก้นะคะ หมายความว่าเราไม่อนุญาตให้เข้าร่วมกลุ่มในนามของเพจนะคะ เพราะว่าถ้าคนที่เขาเข้าร่วมกลุ่มในนามของเพจเนี่ย หมายถึงใครที่เป็นเพจของแอดมินน่ะ เป็นแอดมินของเพจนั้นน่ะ เขาก็จะสามารถเข้ามาเรียนได้ แต่เราไม่เอา เราจะเอาเฉพาะโปรไฟล์เท่านั้น หมายความว่าเป็น เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถเข้ามาเรียนได้ ตรงนี้เราก็จะไม่แก้นะคะ ส่วนตรงนี้ใครที่สามารถอนุมัติคำขอเป็นสมาชิกได้บ้าง อันนี้ต้องแก้นะคะ กดแก้ไข แล้วก็เฉพาะผู้ดูแลกลุ่มนะคะ ผู้ควบคุมเท่านั้น เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเชิญกันเข้ามาเรียนฟรีได้เลยนะ อันนี้ก็กด เฉพาะผู้ดูแลและผู้ควบคุมแล้วกดบันทึกนะคะ อ่ะ ต่อไป ใครที่สามารถโพสต์ได้บ้างนะคะ อันเนี้ยเอ่อถ้าเราให้ทุกคนโพสต์ได้แล้วก็เอ่อเป็นแบบนี้ไปนะ แต่ว่ากรณีที่บางครั้งอ่ะเราต้องการให้ ให้กลุ่มมันมีระเบียบอะค่ะ เราไม่ต้องการให้ใครมาโพสต์นะคะอ่ะเราก็จะเปลี่ยนเป็นเฉพาะผู้ดูแลนะคะ ก็คือให้แค่เข้ามาดูเฉยๆนะคะ คือโพสต์ไม่ได้แต่สามารถมาคอมเมนต์ได้แบบนี้นะคะ อ่าต่อไป ก็ประมาณนี้ค่ะ เพจที่ลิงก์แล้วหมายถึงว่า กรณีถ้าเราต้องการลิงก์กลุ่มนี้กับเพจเรา มันก็จะไปโชว์ว่าเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยเป็นของเพจนี้นะ แบบนี้ค่ะ เราก็ไปกดเชื่อมโยงนะคะ อ่ะกดเชื่อมโยงได้เลยแบบนี้นะคะ อืมต่อไปจะเป็นวิธีการสร้างหน่วยการเรียนรู้นะคะ ให้เรามาที่หน้าแรกก่อนนะคะ กดมาที่หน้าแรก เราก็จะอยู่หน้าแรกของกลุ่มนะคะ อ่า อันนี้ <laughs> หน้าปกน่ารักจังเลยยังไม่ได้เปลี่ยน เอ่อ ให้เรามาที่นี่ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ค่ะ หน่วยการเรียนรู้นะคะ กดเข้าไป จากนั้นเลือกคำว่าสร้างหน่วยการเรียนค่ะ สีฟ้า สร้างหน่วยการเรียน อ่ะ กดเลย อ่ะ ทีนี้เราก็เริ่มสร้างหน่วยการเรียนได้เลยนะคะ เช่น ชื่อ อี พี หนึ่ง ค่ะ อี พี หนึ่ง อ่ะ อี พี หนึ่ง เราจะสอนอะไรนะคะ อ่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ เขียนเหมือนกันก็ได้นะคะ เราก็อธิบายไปว่าอีสอนอะไรบ้างนะ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลย อ่ะ นี่ค่ะ อี พี หนึ่ง ได้แล้ว นี่ค่ะ อี พี หนึ่ง ได้แล้วนะ ทีนี้เวลาที่เราจะสร้างโพสต์นะคะ เราก็กดเนี่ยสร้างโพสต์ตรงนี้ได้เลยค่ะ โพสต์นี้นะคะ มันก็จะเข้าไปอยู่ใน อี พี หนึ่ง หรือกรณีที่เราไม่กดสร้างโพสต์ตรงนี้ก็ได้นะ เราไปไลฟ์สดหรือเอ่อโพสต์ธรรมดาหน้ากลุ่มอะค่ะ ในกลุ่มเนาะ แล้วเราก็ copy link อะค่ะ copy link มาใส่ในนี้แทนนะคะอ่ะเดี๋ยวเฟิร์นลองสร้างอีกอันนึงนะคะ จะได้พอเห็นภาพนะคะ กดหน่วยการเรียนรู้ใหม่ อ่ะ อันนี้หน่วยที่สองใช่ไหม แล้วก็ อี พี สอง อี พี สอง นะคะ อ่ะ สมมติแบบนี้ แล้วก็บันทึกค่ะ โอเค ทีนี้เรามีสองหน่วยแล้วนะ เดี๋ยวลองกลับไปดูกันก่อนนะคะ กดปิดไปนะคะ แล้วก็เรามาที่ อ่า หน้าแรก นี่ค่ะ เรามาที่หน้าแรกนะคะ โอเค หน้าแรกก็ยังไม่มีโพสต์อะไรใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามาที่หน่วยการเรียนรู้ เนี่ยค่ะ อ่า นักเรียนก็จะสามารถกดดูตามหน่วยได้เลยนะคะ ทีนี้เวลาที่ถ้าสมมุติว่าเราไลฟ์สดเนี่ย ไลฟ์สดสอนอะแล้วเรา เอ่อ มาที่ตรงพูดคุยตามปกตินะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มากดสร้างโพสต์ตามปกติเลยว่าเราต้องการจะทำอะไร ถ่ายทอดสด ไลฟ์สด อ่า หรือว่าจะโพสต์เป็นรูปภาพ หรือว่าจะโพสต์วิดีโอก็แล้วแต่นะคะ พอเวลาที่ที่เราโพสต์ตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะทำการเหมือน copy link อะค่ะ copy link ทำยังไง อ่า สมมุติอันนี้เป็นโพสต์นะคะ วิธีการ copy link นะคะ ก็ อืม มันจะมี คลิกขวาแล้วก็คัดลอกที่อยู่ลิงก์ค่ะ กรณีตัวนี้ที่เป็นวิดีโอนะคะ พอเราคัดลอกที่อยู่ลิงก์เสร็จปุ๊บ เราก็ไปที่หน่วยเรียนรู้ค่ะ จากนั้นเราจะเอาอันเนี้ยไปไว้ใน อี พี ไหนนะคะ เราก็กดเข้าไปใน อี พี แล้วกดสร้างโพสต์ นะกดสร้างโพสต์ แล้วเราก็ตั้งชื่อค่ะว่าอันเนี้ยคือ อี พี อะไร จากนั้นก็วางลิงก์ลงไปได้เลยนะคะ มันก็จะเข้าไปอยู่ใน อี พี ที่เราต้องการนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำหน่วยเรียนรู้นะ บทเรียนมีสองวิธีก็คือกดเข้ามา กดเข้าไปในหน่วยเรียนรู้ก่อนเลย แล้วก็กดสร้างโพสต์ แล้วก็อัพวิดีโอขึ้นไปนะคะ แบบนี้ก็ตรงๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปที่การพูดคุย นี่ค่ะ แถบการพูดคุย แล้วก็โพสต์ธรรมดาก็ได้ จากนั้นเราค่อย copy link ไปนะคะ เอาไปใส่ในหน่วยเรียนรู้อีกทีก็ได้ค่ะ สามารถทำได้สองอย่างนะคะ หรือเราอาจจะมาที่จุดสามจุดตรงนี้เลย อันนี้ก็ง่ายค่ะ นะ แล้วก็เพิ่มโพสต์ลงในหน่วยการเรียนรู้ เห็นไหมคะ สมมุติพอเราโพสต์เสร็จปุ๊บ เรามาที่จุดสามจุดแล้วกดตรงนี้ เพิ่มโพสต์ลงในหน่วยการเรียนรู้ เขาก็จะให้เราเลือกว่าจะเอาไว้ในหน่วยเรียนรู้อันไหนนะคะ อี พี อะไรเนี่ยค่ะ ก็กดเข้าไปได้เลย เห็นไหมคะ แค่นี้ค่ะ ง่ายมากเลย แค่นี้เราก็ได้ห้องเรียนออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ